สวัสดีครับผมพบกับช่องซุปเปอร์จิ๋ววินเทจนะวันนี้เปิดกระสอบ Carhartt นะทุกคนเป็น Carhartt ล้วนนะนี่ป้าย A72 อยู่ให้ดูป้าย มาเดี๋ยวมาดูว่าจะออกอะไรบ้างนะผม นี่เป็นป้าย A72 นะครับผมนี่นะ Carhartt Jeans Pant 80 PCS นี่ประมาณนี้นะ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้จะได้อะไรบ้างนะทุกคน จะออก double knee กี่ตัว มาตัวแรก เป็น Relax Fit นะตัวนี้ตัวแรก
อะไรอะ อืม
เดี๋ยวมาดูว่าจะได้อะไรบ้างนะเดี๋ยวดูขอดูตัวสีน้ำตาลก่อน สีน้ำตาลสีชอล์ก เฮ้ยสีชอล์กเอวดีอยู่นะ
อืม เฮ้ยสวยว่ะ
เอว30 31ด้วยตัวนี้นี่
ใส่กูวะ
สีชอล์ก ใส่ที่อยู่ อ่ะ อีกตัวเอว34 Relax Fit นี่
มันรู้หมดเลยเว้ย
มาทรงช่าง
อุ้ยเชี่ยเท่ว่ะจิ๋ว
ตัวนี้เอวอะไรเอ่ย เอว33นะตัวนี้งานเก่านะ
โอ้โหดี
เฮ้ยมาแล้ว double knee ตัวนี้เอว33
ดูไงวะ
นี่ double เอว33ใส่ดีด้วยทุกคนใส่ดี
โอ้
big logo นะตัวนี้เป็น big logo Double แยกตรงนี้โอ้โห มาแล้วหนึ่งตัวเดี๋ยวดูว่าจะได้ double กี่ตัวนะ
อุ้ย ใหญ่ไปวะ
อันนี้สีอะไร น่าจะสี midnight นะตัวนี้ แต่เอวดีอยู่อ่ะเอวดีอยู่ อ่ะ ตรงช่าง เดี๋ยวมาดูว่าลูกนี้จะออก double กี่ตัวนะเป็นเบอร์2นะใช่พี่เนาะเบอร์2เนาะสภาพสักประมาณ 70-80% ขึ้นนะทุกคนนี่80ตัวนะกระสอบ Carhartt ล้วน ไป AA อันนี้เป็นตัว SR นะนี่ ดูไปเรื่อยๆนะครับผมดูไปเรื่อยเฮ้ยอันนี้เอวเล็กอยู่ เอวเล็กหายากอ่ะ
จริงเหรอ
เอวเล็กหายากนี่น่าจะเอวยิบไม่น่าถึง30นะ นี่ยีนตัวนี้นะ
สภาพดีด้วย
สภาพดี ดูว่าวันนี้จะได้ double กี่ตัว นี้เอว 40ยีนเอว40
เอาเดี๋ยวเบิร์ ต้องซักปะเนี่ย
นะน่าจะต้องซักก่อนดูสภาพ อันนี้ ยีนเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆว่าจะได้อะไรบ้างนะครับพี่ อันนี้อะไร
ทุบ
Relax Fit เหมือนกัน
รุ่นใหม่เหรอ
ใช่ครับ ไปตรงนี้เนาะ นี่เอว38ตัวนี้ เอว38
สีต่างนี้ขายเท่าไหร่วะ
ก็ต้องมี
ห้าอัพ
5 6 5 6 700ขึ้นแล้วแต่สภาพ
ก็พี่ว่าซักเขาสวยเนี่ย
ได้ซักรีดสดหน่อยสวยเลย relax fit
แล้วถ้าซื้อช็อปอย่างนี้เท่าไหร่
อุ้ยหลายพันเหมือนกัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตัวนี้เป็นผ้า ripstop นะเป็นผ้าตาราง
อุ้ย
ripstop
ใส่อะไร ใส่กูวะ
ไซส์36ตัวนี้ก็36
เฮ้ยอยากได้อย่างเงี้ย ไม่หัว
ไม่ นี่ยีน
สภาพดีอยู่นะ
สภาพดี ยีนเหมือนกัน ส่วนใหญ่ออกเอวมัน3 34 35 36 38นะ
ถือว่าดีไหม
ดีอยู่ แต่อยากได้สัก30 32จริงๆละ อันนี้เอวใหญ่น่าจะเอวใหญ่
40
48ตัวนี้
อุ้ยใครใส่วะเนี่ย
เอว48คนตัวใหญ่มี ทรงช่างนะเอว48
ปึ๊บ
สี navy
สวยว่ะ
ทรงช่าง navy เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้จะได้ double กี่ตัวนะ
double ให้เราออกกี่ตัว
9ตัว
หุ้ยนี่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวดูลูกนี้จะได้กี่ตัวนะครับผมนี่นะ มาตัวต่อไป นี่เป็น Relax Fit เหมือนกันตัวนี้เอว32เฮ้ยเอวดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเป็น double ด้วย
เดี๋ยวนี้เหรอเออกูซื้อ
32 32อ่ะไว้ก่อนทุกคนแยกก่อนดิ32ตัวรุ่นใหม่นะตัวนั้นอะ
เท่าไหร่ขายกูเท่าไหร่ เอารุ่นใหม่ใช่ไหม
รุ่นใหม่
เออบอกพี่ด้วย
อันนี้36เป็น cargo ตัวนี้
สวัสดีนะ
cargo นะ36 32
เฮ้ยอะไรอ่ะ32ไม่แยกมาดิ
เป็น Relax เหมือนกันนะครับผม Relax Fit
นี่แหละคือไงอ่ะ
ผ้าจะผสมยืดพี่
อ๋อ
เนี่ยผ้าจะผสมยืด ก็จะใส่เบาสบายหน่อยเพราะเป็น canvas เลยหนาเลยมันหนา
โอ้ยนี่สวยว่ะ ตรงช่างเหรอ
ใช่ครับตัวนี้เป็นของช่างเหมือนกัน
ตรงช่างคือได้ตังค์หน่อยใช่ไหม
ได้ตังค์หน่อยคนชอบงานขายงานขายเป็นงานขาย
ก็หลักพันอ่ะถูกไหม
ใช่พันบวกลบ
อืม
เดี๋ยวดูสีชอล์กตัวนี้อะไร
อุ้ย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 รออยู่
น่าจะเอวใหญ่อยู่นะ เป็น double เหมือนกันตัวนี้ไม่ทำในใช่
นี่เหรอ
เอว38DKB นะ B194 DKB
คืออะไรบอกด้วย
สีช็อค คือรุ่นนี้จะมีซิปข้างๆมีซิปข้างๆแล้วมีค้ำในนะ
อุ้ยสวย อุ้ยเท่ว่ะ
สภาพใหม่เลยเป็น
อืม
double นะคุณ
โอ้สภาพแบบ
เป็น double สภาพใหม่กิ๊บ
เชี่ยมือหนึ่งแล้วเนี่ย
double ลง ดูไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวดูว่าได้อะไรมั่งนะเดี๋ยวมา ถ่ายให้ดูท้ายคลิปนะว่าได้อะไรบ้างนี่ยีนทรงช่างนะ อันนี้เอว34ใครหาเอวอะไรอยู่ก็ถามได้นะ ไว้ทักมาถามได้นะครับผม อันนี้เป็นผ้าตารางเหมือนกัน
เชี่ยมันใหญ่
อุ้ยนี่ cargo ตัวนี้สวยผ้าตาราง
เฮ้ยกูใส่ได้เนี่ย
cargo สวย
จิ๋ว
สีเขียวนะตัวนี้ จะได้ไหม
คือกูต้องตัดขาใช่ไหมที่กูจะใส่
<laughs> ได้ เอว31นี่สวย
นี่รุ่นเก่าปะ
ไหนพี่ไม่
รุ่นเก่าดูไง
ป้ายมันเลย ดูไปเรื่อยๆนะวันนี้จะได้กี่ตัวละ double เราได้กี่ตัวแล้วพี่แยกวันไหนนะ double ไหนหัว3ตัวแล้วปะ Relax Fit
ถามแล้ว
สีเทาสีเทาสวย สีเทา ส่วนใหญ่ออกไซส์ดีอยู่นะไซส์ใหญ่ยังไม่ค่อยเยอะนะประมาณครึ่งลูกแล้วอย่าดูว่าประมาณไหนเฮ้ยมีเอวเล็กตัวนึง เอวเล็ก
ใช่
คนอยากได้เอวพวกบางคนถามหา25 26เยอะนะ จะออกปี70เนี่ยเหมือนเขามั้งหรือเปล่า
แพงเหรอ
แพงมันอันเก่าแพง
ต้องไปทำให้สิ้นกว่านี้หน่อยไหมเนี่ย
ทรงช่างเหมือนกันตรงนี้ป้ายไม่อยู่นะตัวนี้ป้ายไม่อยู่ หาป้ายไม่เจอ แต่น่าจะเอวเล็กอยู่นะน่าจะไม่เกิน28นะ อันนี้เอวใหญ่
ฮะ
ช่าง เอว42
มีเหลือเนาะเหลือเต็มเลย เออ ก่อนไม่แน่ใจนะมันสุกมาดูดิ
อ่ะเอว42 สภาพใหม่กิฟเลย
พี่เก็บขึ้นรถหมดแล้วดิตอนนี้
42ใหม่กิฟเลย
อุ้ยสวยว่ะจิ๋ว
นี่ผ้าตะวัน
เอวได้เนี่ย
เอวใหญ่ เอวใหญ่อยู่ตัวนั้น สีเขียวมาอีกแล้วดูไซส์อะไร double หรือเปล่า โอ้โหเอวใหญ่ เอว50ใครหาเอว50แล้วสีเขียวมอสนะ เขียวมอสนะเอว50
เขียวมอสเลยเหรอ
ใส่ เขียวมอสเอว50
ทำไซส์ได้ป่ะเนี่ย
ไม่ต้องทำแล้วรอใครหาไซส์ใหญ่ก็จัดได้นะถ้าใครไซส์เล็กก็รอดีกว่าครับไม่ต้องไปทำเดี๋ยวดูสีเขียวอีกตัวนะ
เออไซส์ดี
ไซส์ดีอยู่อันนี้32อันนี้ไซส์ดี
อุ้ยโอ้โหชอบเข้มๆว่ะ double ไหม
ธรรมดานะครับ Relax Fit นะ นี่ Relax Fit เหมือนกันส่วนใหญ่จะออกเอวโอเคอยู่นะ34เนี่ย34
อืม
เฮ้ยขอดึงสีดำตัวนึง
อุ้ยเชียงใหม่กิ๊บเลยเดี๋ยว
มันอยู่นี่สีดำ double หรือเปล่าไม่ใช่นะ สีดำ เอวอะไรเอ่ย ป้ายอยู่นี่นะเฮ้ยวันนี้มีคนถามเรื่องป้ายด้วย ว่ามันเย็บอยู่ตรงนี้เหมือนเขากลัวว่าของปลอมนะ อันนี้รหัส B11DLK นะคือสีดำนะเอว36
เฮ้ยเอวดีนะ36
เอวดี36สภาพดี
โอ้โหสภาพแบบ
ทำไมอยู่
โทรหานกเลยไอ้นกอยากได้
ดูไปเรื่อยๆนะครับผมได้อะไรบ้างนะเดี๋ยวลงท้ายคลิปให้นะว่าได้อะไรบ้างนะ ดูหัวเราจะออกกี่ตัว อันนี้เอว38ยีนเอว38
คือยีนนี่หลักพันอัพเลยใช่ไหม
ไม่ได้ถึงหลักร้อยเลย เนี่ยยีน
นกอยู่ไหนน่ะ เฮ้ย จิ๋วเปิดอยู่ ดำเอ๊ะนกเอวอะไร อืม ไม่ออกแค่ได้อยู่นะ เออไม่ใหญ่มากใหญ่ไม่กี่ตัวเองนะจริงเนาะ
L44 ตัวนี้ไม่ใหญ่อยู่ตัวมาแล้ว
ใหญ่ยังไม่ถึง 10
L44 40อีกตัวหนึ่ง
ไม่เป็นไรสิ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหได้แล้วก็นีมา3ตัวแล้ว เนี่ย จิ๋วบอกลูกแล้วออก9ตัวไอ้เหี้ย เออ ไม่ซื้อไข่ไปรู้ ปึ๊บ
โอ้นี่บน
นอนเหรอ
อันนี้ใหญ่อยู่
แล้ววันนี้ปะ
สี navy 6นะครับตัวนี้นะเดี๋ยวเรา นี่ อันนี้ก็36ตรงช่าง double เรามา3อยู่นะเนี่ย3หรือ4แล้ว
แหลม
สีเขียว
ที่เหมือนลูกมันออก9ตัวเลยเหรอ
36โอ้อันนี้ไซส์ใหญ่มาอีกตัวละไซส์50ป่ะ46ไซส์46
เรื่องเก่ายังวะ
FR
เชี่ยคืออะไรวะ
กันไฟ32นะ L32 สีสวยอยู่
กันไฟด้วยเหรอ
LD กันไฟลุก
จริงเหรอ
สีดำมาอีกตัวนึง L38 โอ้โห ดูเหมือนไม่ใหญ่นะ
โอ้โห
L38 38อันนี้สีอะไร เฮ้ยนี่มีซับสกอต B11 MB L31 L31 นะซับในสกอต เป็นบิ๊กโลโก้ นี่ L ใหญ่ FR เดี๋ยวมาถ่ายอีกทีหนึ่งนะครับผมให้ดูว่าได้อะไรบ้างนะนี่ ใกล้แล้วเหลืออีกประมาณ10กว่าตัว ยีน L44
ของช่างเหรอ
ใช่ FR
เอ็กซ์คืออะไรวะ กันไฟ
แป๊บนึง34นะครับผมตัวนี้
โอ้โหสวยว่ะ
L34 สวยอยู่
เออกูเล็งตัวนี้อยู่
ตัวนี้มัน double
double เหรอ
ใช่
ไซส์
33
ดูดิมาดูดิ
ไซส์33นะนี่
มาดูดิ
double มาอีกตัวหนึ่งไซส์33
สวยว่ะ
สีดำ double ดำมาแล้วเอวอะไรเอว6ว่าเอว34โอ้โห30เนี่ยแหละเอวเนี้ยแหละเอวแพง เอวแพงนะตัวนี้เอว30เนี่ยหายากเอว30อ่ะมันหาไซส์เล็กยาก นี่ เดี๋ยวขอดึงตัวซับสกอตยีนก่อนนะ อันนี้เอว36ยีนสวยอยู่เอว36
นี่อะไรวะซาสกอย
FR อีกตัวหนึ่ง ยีน สีช็อคอีกตัวหนึ่ง เอวอะไรเดี๋ยวขอดูเอวก่อน38อ๋อตัวนี้ CHT นะ
คืออะไรวะ
รุ่นเป็นรุ่นครับรุ่น4เขานี่นะครับเอว36สีช็อคนี่แหละ
ได้ตังค์เหรอ
ในต่างคนชอบเอวสีช็อคคนนิยมนะดำเขียวช็อคเนี่ยนิยม แต่ก็แล้วแต่คนชอบ
อุ้ย
อันนี้ยีนฟอกนะเอว42ป้ายไม่อยู่ ป้ายไม่อยู่นะ
ป้าไปไหน
ป้ายบินนะครับป้ายบินเหมือนเสื้อเหมือนกันนะป้ายบินนะ บางตัวก็ไม่เย็บมาบางตัวไม่เย็บมา Relax Fit เป็นสีดำนะ BLK L30 อุ้ยผ้าตารางสวยอยู่ ผ้าตารางคาโก้ L30 มีขาดหน่อยมีขาดหน่อยแต่สวย
ถ้าไปถึงเที่ยง
จะหมดแล้วนะครับผมนะ คาโก้อีกตัวนึง ตัวสุดท้ายซับสกอต
ไปถึงเสร็จเตรียมตัวเลยนะบ่ายโมงออกนะ
L35 L35 นะซับสกอต
แม่บอกยายพ่อออกโมงเช้า
ตัวสุดท้ายนะครับผม ตัวสุดท้ายเป็น Relax Fit เหมือนกัน สีดำไหม
แล้วคิดว่าพ่อตื่นไหม
L38 L38 นี่นะครับผมนะตัวสุดท้ายเดี๋ยว มาถ่ายให้ดูนะว่าได้อะไรบ้างนะครับผมนะฝากติดตามช่องซุปเปอร์จิ๋ววินเทจด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูว่าได้อะไรบ้างนะจากกระสอบ Carhartt ล้วนนะครับผมขอบคุณครับ